ตัวโบก็จะมีอาการเยอะตอนประมาณช่วง เจ็ดถึงสิบ สัปดาห์ ที่เป็นมากก็คืออ่อนเพลีย หน้าอกอ่ะมันก็จะเริ่มคัดเริ่มตึงขึ้น ตอนนี้ลูกดิ้นหรือยังนะคะ สวัสดีค่ะโบนะคะ ก็อย่างที่ผ่านมาคลิปก่อนหน้านะคะ ก็คือตอนนี้กำลังจะมีน้องคนที่สองนะ วันนี้ก็เลยจะมาอัปเดตนะคะ อาการตอนท้องช่วงตั้งแต่เริ่มท้องนะจนถึง สิบห้า วีคนะคะ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะคะ ว่าโบรู้ตัวว่าท้องตอนประมาณ หกถึงเจ็ด สัปดาห์นะคะ ก็ตอนก่อนหน้านั้นนะช่วงตั้งแต่แรกเลยอ่ะมันก็ไม่มีอาการอะไรหรอกเนาะมันมามีอาการตอนช่วงถึง หกถึงเจ็ด สัปดาห์นี้แล้วค่ะ ถึงได้รู้ตัวว่าตัวเองท้องนะคะ ตัวโบก็จะมีอาการเยอะตอนประมาณช่วง เจ็ดถึงสิบ สัปดาห์นะคะ ช่วงเนี้ยก็จะหนักหน่อยนะ อาการบางคนน่ะก็จะแตกต่างกันไปเนาะ แล้วแต่คนนะคะ ส่วนของโบเนี่ยก็จะแบบอืดท้อง ผะอืดผะอม คลื่นไส้นะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ถึงกับแบบอาเจียนออกมานะ มันแค่แบบคลื่นไส้เวียนหัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เบื่ออาหาร เพราะว่ามันเหมือน เราเวียนหัวเราคลื่นไส้อะไรเงี้ย เราก็ไม่อยากกินอะไรเลย น้ำหนักเนี่ยลดลงไปนิดหน่อย ลดลงไปโลครึ่งนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ย ก็เริ่มน้ำหนักก็เริ่มตีขึ้นมาละ <laughs> ก็ลงไปไม่เยอะนะคะ เพราะว่า คือเราอ่ะไม่อยากอาหาร แต่ว่าเรารู้ตัวว่ายังไงเราก็ต้องกิน ถึงจะไม่อยากกินก็ต้องกินอ่ะ แล้วก็โบก็จะเน้นกินแบบเป็นโปรตีนนะคะ อย่างแบบช่วงที่เราแพ้ท้องเนี่ย มันอาจจะรู้สึกไม่อยากทานข้าว โบก็จะทานข้าวไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าเราจะเน้นทานเนื้อทานโปรตีนให้เยอะขึ้นนะคะ ก็จะได้แบบ เอ่อรู้สึกมีแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วที่เป็นมากตอนช่วง เจ็ดถึงสิบ สัปดาห์ก็คืออ่อนเพลีย เพลียมาก ง่วงนอนตลอดเวลา กินกาแฟมันก็แบบไม่ได้ดีขึ้นอ่ะ มันง่วงง่วงมากจริงๆ พอบ่ายเนี่ยจะต้องหาทางนอนละ พยายามชวนน้องออมสินเขานอนอะไรอย่างเงี้ยนะ สองทุ่มสามทุ่มเนี่ยนอนหลับพร้อมน้องออมสินไปเลยนะคะ นอนยันเช้าเลยอ่ะ ก็ไม่ได้ทำงานเลยช่วงนั้นนะคะ เพราะว่าเหนื่อย <laughs> มันเพลียแล้วก็อยากนอนจริงๆนะ ตอนที่ไปหาคุณหมอตอน แปด สัปดาห์นะ คุณหมอเขาก็บอกว่า อ่า พอพ้นสัปดาห์นี้ไปแล้ว ก็คือสัปดาห์ที่แปด ไปถึงสัปดาห์ที่เก้าเนี่ย อาการแพ้ท้องอ่ะก็จะเริ่มลดลงแล้วนะคะ แต่แพ้ท้องน้อยลง อาการมันจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มันก็ดีขึ้นนะ อย่างที่คุณหมอบอกอะค่ะ มันก็เริ่มผะอืดผะอมน้อยลง คลื่นไส้น้อยลง แต่ว่าก็ยังมีอาการอยู่บ้าง แต่ว่าพอถึงสัปดาห์ที่ สิบสองเนี่ย อาการแพ้ท้องก็แบบแบบดีขึ้นเลยอะ เออ คือทานเริ่มทานอะไรได้มากขึ้น เริ่มอยากกินนู่นอยากกินนี่นะคะ แบบไม่คลื่นไส้ละ ไม่ค่อยมีอาการอย่างนั้นละ แต่ว่าก็ยังติดนอนอยู่ เพราะว่าแบบเหมือนกับเราเคยนอนมาแล้วไง <laughs> ช่วงนั้น นอนตั้งแต่แบบสองทุ่มสามทุ่มอย่างเงี้ย หลับกับลูกยันเช้าอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ยัง ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะคะ พอพ้นช่วงสัปดาห์ที่ สิบสอง เนี้ยก็เริ่มกลับมาทำงานได้มากขึ้นแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังแบบ ก็ยังไม่เต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ยังง่วงๆ บางคืนก็ยังนอนยาวทั้งคืนอยู่นะ อาหารก็ทานได้ดีขึ้น ไม่ไม่ค่อยแน่นท้องเหมือนแต่ก่อน แต่ว่าโบพยายามไม่ทานเยอะแล้วไง เพราะว่าเรามีประสบการณ์แล้ว จากท้องแรก จากช่วงแรกๆ เรารู้แล้วว่าเวลาถ้าเราทานเยอะเกินไปมันจะแน่นท้อง โบก็เลยพยายามไม่ทานเยอะจนเกินไปนะคะ พยายามทานให้พอดีอ่ะอิ่มแค่เนี้ยพอละ แล้วก็ถ้าหิวเนี่ยก็หาอะไรกินเล็กๆน้อยๆไปนะ ที่สังเกตได้ก็คือพอช่วงสัปดาห์ประมาณสัปดาห์ที่สิบถึงสัปดาห์ที่สิบสองอะไรเงี้ย หน้าอกอ่ะมันก็จะเริ่มคัดเริ่มตึงขึ้นเหมือนกับหน้าอกเราอ่ะจะเริ่มจะเริ่มขยายแล้วนะคะ แต่ว่าตอนช่วงแรกอ่ะมันจะยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มันแค่รู้สึกตึงๆนะ แต่ว่าเท่าที่ดูมันก็ยังไม่ได้แบบไม่ได้แบบใหญ่ขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ แต่พอสัปดาห์หลังๆ สัปดาห์ที่สิบสองถึงสิบห้าอะไรเงี้ย หน้าอกมันก็จะตึงขึ้นคัดขึ้น อันนี้รู้เลยว่ามันมันแน่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้ก็หน้าท้องก็ยังไม่ค่อยมีนะ คือหมายถึงว่ามันยังไม่ต่างจากช่วงแรกอะ่ะ คือว่าท้องเนี้ยโบก็ไม่ได้ผอมมากนะ ออกจากแนวอวบๆ อ้วนๆระยะสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีไขมันส่วนเกินบ้าง มีหน้าท้องอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าท้องที่โผล่ออกมาเนี่ยก็ยังไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะคะ แล้วด้วยความที่น้ำหนักมันลดลงไปด้วยไง มันก็เลยยังไม่ค่อยมีหน้าท้องเพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วด้วยความที่หน้าท้องมันยังไม่โตเนี่ย ท้องมันก็เลยยังไม่แตกลายนะคะ เออ แต่ว่าท้องแรกอะพอรู้ตัวปุ๊บว่าท้องนะคะ คือโบอะ ทาครีมเลยนะ ไปหาครีมอันนู้นอันนี้มาทาทาสารพัดอย่างเลยนะคะ แล้วขยันมากตื่นเต้นมาก ทาหมดกลัวท้องแตกกลัวขาลายอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าท้องนี้นะ ขี้เกียจมาก <laughs> ไม่ทาครีมเลยจนแบบจนมาถึงวีคที่สิบสอง เนี่ยถึงเริ่มทาครีมบ้าง แล้วก็เพิ่งไม่กี่วันก่อนเนี้ยเพิ่งไปซื้อครีมทาหน้าท้องมา แล้วก็อาบน้ำอุ่นทุกวันเลย ทั้งทั้งที่ท้องก่อนหน้านี้อาบน้ำเย็นตลอดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้ว่าแบบ ท้องเนี้ยจะเอาอยู่หรือเปล่านะ เพราะว่าขี้เกียจทาครีมจริงๆไม่ไม่ได้ทาเลยอะ่ะ ตอนนี้หน้าท้องมันก็เริ่มจะโตขึ้นแล้วนะคะ ก็เลยต้องแบบ พยายามบอกตัวเองว่าให้ขยันทาครีมมากขึ้น เออไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเอาไม่อยู่ เดี๋ยวหน้าท้องจะแตกลายนะ <laughs> พอสัปดาห์หลังๆเนาะ หลังจากที่แบบสิบสองสัปดาห์มาแล้วอะอย่างที่บอกมันจะกินได้เยอะขึ้น เริ่มหาโน่นหานี่กินอะไรอย่างเงี้ย หน้าท้องก็จะเริ่มมาบ้างนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตัวเนี่ยก็จะเริ่มขยายละ <laughs> นิดนึงนะ ตอนนี้ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือแบบกางเกงตัวเก่าอ่ะจะเริ่มใส่ไม่ได้ละ เอ่อ มันเริ่มคับนะคะ แล้วก็อึดอัดมาก แน่นมาก พยายามใส่แต่กางเกงที่แบบเป็นกางเกงยางยืดอะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่โบอยู่บ้านทุกวันใช่ไหม เราไม่ไม่ได้ออกไปไหน เราก็เลยไม่ค่อยอยากใส่กระโปรง พยายามตอนนี้พยายามหากางเกงขาสั้นที่มันเป็นขาสั้นอ่ะ เออ สำหรับคนท้องอะไรเงี้ยมาใส่นะคะ จะเลยรู้สึกแบบดีขึ้นสบายขึ้นนะคะ คิดว่าเดี๋ยวก็ต้องซื้อแบบอะไรอะชุดชั้นในอะมาเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าตัวก็ต้องขยายขึ้นนะเนาะ แล้วส่วนเรื่องยานะ ตอนแรกครั้งแรกที่ไปหาคุณหมอโบไปหาคุณหมอตอนแปดสัปดาห์เนาะ คุณหมอเขาก็ให้โฟลิกเนาะก็มีวิตามิน บี หก วิตามิน บี หก เนี่ยจะเป็นประมาณว่าจะช่วยลดอาการคลื่นไส้ลดอาการแบบผะอืดผะอมประมาณนี้นะคะรอบที่สองไปหาคุณหมอตอน สิบสอง สัปดาห์นะคุณหมอเขาก็เปลี่ยนยารอบนี้จะมาเป็นโอบิมินโอบิมินก็จะเป็นเสริมธาตุเหล็กเขาจะเป็นวิตามินรวมด้วยนะน่าจะแบบเน้นธาตุเหล็กอะไรเงี้ยแต่ก็มีวิตามินรวมนะคะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์หรือว่าคุณแม่ให้นมเนาะแล้วก็มีแคลเซียมเสริมมาเพราะว่าตอนนี้นะคะเบบีในท้องเนี่ยเขาก็จะเริ่มสร้างแบบกระดูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเสริมแคลเซียมทั้งของคุณแม่ด้วยแล้วก็ให้ลูกด้วยนะคะตอนนี้ลูกดิ้นหรือยังนะคะตอนไปอัลตร้าซาวด์แปด week อะเราจะยังไม่ไม่เห็นอะไรมากเราเห็นว่าเขา ก็มีลักษณะเหมือนคนแล้วพอตอนไปอัลตร้าซาวด์ครั้งที่สองอะ จะเห็นว่าเขาอะดิ้นเลยดิ้นแบบเยอะมากเลยนะแต่ว่ามารู้สึกว่าเขาดิ้นอะตอนสิบสี่สัปดาห์จะจะรู้สึกนิดๆนะคะตอนท้องแรกอะโบรู้สึกตอนสิบแปดสัปดาห์เพราะว่าเราไม่รู้ว่าลูกดิ้นเป็นยังไงความรู้สึกเป็นยังไงก็เลยรู้ตัวช้าหน่อยพอท้องสองอะเราเรารู้แล้วว่าลูกดิ้นจะจะประมาณไหนนะคะจะช่วงไหนอย่างเงี้ยเราก็จะแบบสังเกตตลอดเวลาเลยเนาะก็เลยทำให้รู้เร็วนะคะสิบสี่สัปดาห์เนี่ยก็รู้สึกได้แล้วว่าเขาดิ้นเนาะตอนสิบห้าสัปดาห์เนี่ยก็ก็ดิ้นเยอะขึ้นนะคะก็ตื่นเต้นดี <laughs> ส่วนลูกนะคะเบบีในท้องนะเขาก็พัฒนาการตามวัยนะคะ ตอนแรกๆเนี่ยจากสัปดาห์แรกๆเลยนะคะสัปดาห์ที่หนึ่งถึงสัปดาห์ที่ห้าที่หกที่เจ็ดอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นแบบเป็นก้อนอะไรเล็กๆเนาะเป็นก้อนเซลล์นะคะที่ยังแบบดูรูปร่างอะไรก็ไม่ชัดเจนเลยอย่างเงี้ยพอตอนแปดสัปดาห์เขาก็จะแบบรูปร่างเขาก็จะเหมือนคนมากขึ้นมีหัวหัวเขาจะโตๆมีแขนมีขาขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ดูแบบดูรูปร่างคล้ายคนมากขึ้นเนาะแต่ตัวเขาเล็กมากเลยนะคะแล้วพอไปอัลตราซาวด์ครั้งที่สองสัปดาห์ที่สิบสองนะคะอวัยวะต่างๆอะไรของเขาเนี่ยก็ถูกสร้างขึ้นมาหมดแล้วนะคะเพียงแต่ว่ายังพัฒนาขึ้นมาไม่สมบูรณ์เท่านั้นเองเนาะแล้วตอนไปอัลตราซาวด์ครั้งที่สองเนี่ยดิ้นเก่งมากคุณหมอจับภาพไม่ได้เลยคือแบบดิ้นตุ๊บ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 คุณหมอเขาก็บอกว่าโอเคพัฒนาการดีนะคะแข็งแรงดีนะดิ้นเก่งมากสมวัยมากแล้วหัวใจก็เต้นดีนะคะหัวใจนี้เราสามารถฟังได้ตั้งแต่แบบ น่าจะสัปดาห์ที่เจ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะตอนโบไปอัลตราซาวด์ครั้งแรกสัปดาห์ที่แปดเนี่ยฟังเสียงหัวใจได้ละชัดเจนมากเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่รู้เพศนะส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าจะรู้เพศประมาณสัปดาห์ที่ยี่สิบห้าเดือนประมาณเนี้ยห้าเดือนเนี่ยจะรู้เพศละคือก่อนหน้านี้เขาก็มีอวัยวะเพิ่มขึ้นมาแหละแต่ว่ามันจะยังไม่ชัดเจนเนาะตอนนี้คุณหมอเขาก็นัดอีกทีหลังปีใหม่พอหลังปีใหม่เนี้ยจะรู้เพศละถ้าเขาไม่ปิดไว้นะถ้าเขาไม่แอบไม่บังไว้นะคะ <laughs> เราก็จะรู้เพศเขาแล้วนะคะก็น่าจะประมาณนี้นะคะสำหรับอาการคนท้องในช่วงแบบไตรมาสแรกนะคะเลยไตรมาสแรกมาหน่อยเนาะเพราะว่า เป็นสัปดาห์ตั้งแต่แรกถึงสัปดาห์ที่สิบห้าเนาะสิบห้านี่ก็ประมาณสี่เดือนเกือบสี่เดือนนะคะ เดี๋ยวโบก็จะพยายามมาอัปเดตใหม่เรื่อยๆนะคะ แต่ละสัปดาห์แต่ละสัปดาห์มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ไปหาหมอเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ สำหรับวันนี้โบก็ขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด subscribe ให้น้องออมสินตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ <laughs> แล้วกดกระดิ่งให้น้องออมสินด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ <laughs>